สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT.813 Channel วันนี้นะครับผมก็จะ มาขอโปรโมทต้นพันธุ์ผมหน่อยเนาะ ซึ่งก็ ไอที่ผมจะลง ขายวันนี้ก็คือ จะเอาค่าแรงเป็นของลูกน้องนะครับ ก็คือจะให้ลูกน้องนะครับ ก็เลยว่ามาแบ่งขายบ้าง ซึ่งตอนนี้ออเดอร์ของผมเนี่ยผมจะรับอยู่ เดือนละ600ต้น ซึ่งก็ ไอเขาเรียกว่าที่เหลือก็คือผมก็จะมาทยอยแบ่งให้พี่ๆที่อยากจะลองปลูกไว้กินนะครับ ท่านหนึ่งผมจะให้แค่ไม่เกิน10ต้นต่อท่านนะครับ เพราะว่าพี่ไม่ได้จอง แล้วก็ไม่ได้วางมัดจำกับจองผมไว้นะ ตอนนี้คิวจองอยู่ที่ กลางปี67นะครับ ส่วนระยะท่านที่ไกลที่สุดเลย ตุลาปี68ก็ขอบคุณมากๆครับ นี่เดี๋ยวไอ้ที่ผมจะขาย นี่ ไซส์นี้นะครับ ก็คือไซส์เท่าเข่าแหละ ยืนแล้วเท่าเข่า นะครับไซส์รวมๆเนี่ยคือไซส์เนี้ยประมาณนี้ครับ ที่จะขายให้ อยู่ที่ต้นละ200บาท นะครับ ก็มีพี่ๆมาขอซื้ออยู่ ก็เลยว่าอาจจะมาตอบแบบทำคลิปให้เลย แบบนี้แล้วก็ใส่กล่อง นี่นะครับ ใส่กล่อง ยาวไปนะครับ แบบนี้ใส่กล่องตัวเมียจะได้5ต้น แล้วก็ แถมต้นผู้ไร้หนามไป1ต้น นี่นะครับ ผู้ไร้หนาม ไป1ต้น จะบอกก่อนไอ้ผู้ตัวเนี้ย อาจจะกลายเป็นตัวเมียก็ได้ ซึ่งไม่ใช่ผู้ 100% การเพาะเมล็ด จะเป็นตัวผู้ประมาณ 70% แล้วก็จะเป็นเมีย 30 ก็อาจจะเป็นเมียก็ได้ เลยผมจะแถม เมล็ดไร้หนามไปอีก3เมล็ดนะครับ เพื่อที่ว่ากันพี่ๆพลาดนะครับ ก็คือ5สั่ง ต้นเมียผมเนี่ย5ต้น ผมจะแถมผู้ไร้หนาม1ต้น แล้วก็เมล็ดไป3เมล็ด รวมไปเสร็จพร้อมค่าส่งเก็บปลายทาง 1,500 นะครับ พูดง่ายๆว่าพี่สั่งต้นผมสั่งสุมาลีผม ต้นเมีย5ต้น 1,500 คือจบ ผมเคลียร์ให้จบเลย ท่านหนึ่งผมให้ไม่เกิน10ต้นนะครับ ก็คือ 3,000 บาทต่อท่าน นี่นะครับลักษณะที่ผมแพ็คใส่กล่องก็จะแพ็คอย่างนี้เลย แล้วก็มีเชือกรัด กัน โค่นกันหักให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดกล่องออกหน่อยนึง ตัดกล่องออกหน่อยนึง เพื่อที่ว่าให้มันเท่าเสมอกับใบนะครับ จะได้ขนย้ายได้สะดวก ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดู ที่ผมชำไว้ในโรงเรือนดีกว่าตอนนี้ก็มีขายแค่นี้นะพี่ มีผมแบ่งได้น้อยเพราะว่า ต้องรับ ผิดชอบที่ผมรับมาจำไว้แล้ว เดี๋ยวไปดูกัน ดูในโรงเรือนนะครับลืมหัวไฟ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหน่อย นี่นะครับติดไฟไว้รอบสวน ไฟรอบบ้าน นี่นะครับ โรงเรือนแรกนะครับก็เต็มครับของมีให้แน่นอนครับเพียงพอ นี่นะครับ เดี๋ยวไปโรงเรือน2กัน นี่นะครับโรงเรือนที่2ต้นสวยๆทั้งนั้น นี่นะครับ ไปลงเดือนที่3นี่นะครับก็ เต็มเหมือนเดิม ลงที่4ครับ นี่นะก็เต็มเหมือนเดิมอีกเหมือนเดิมอันนี้ เป็นของป้าจินตนานะครับที่สั่งผมไว้ต้นผู้ไซส์ใหญ่ จัดให้แล้วผู้มีหนามนะอันนี้เป็นผู้ 100% ถ้าใหญ่อย่างนี้ก็ถ้าขายสั่งก็ผมจะคิดอยู่ประมาณต้นละ400นะครับ มา เปิดโปรอินโดมาครับ นี่ อันนี้นะครับเป็นอินโดสายน้ำผึ้ง นะครับ ถ้าท่านใดอยากได้เนี่ยผมขายต้นละ20พอเป็นแบบเพาะเมล็ด เอาไปสุ่มเอาเองนะครับผู้เมีย นี่สายน้ำผึ้งหมดครับ ต้นละ20 บาทพอส่งก็คิดไปตามจริงแล้วกัน เดี๋ยว ลงเดือนที่5ที่6ต่อเลย โรงเรือนนี้ไม่มีไฟนะครับมาดู อันนี้เปิด อันนี้ชุดนี้เป็นอินโดใส่น้ำผึ้งแบบคัดหนอนนะครับเปิดต้นที่500นะครับ สั่งจองได้มีอยู่40ต้น นี่นะครับไซส์นี้ก็จะมืดหน่อยนึงเพราะมันติดไฟ นะครับลดนะครับลดโปรลดนะครับ400ปกติ ถ้าเช็คราคาแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ650เดี๋ยวไปโรงเรือนเล็กกันบ้างนะครับ อันนี้ก็โรงเรือนเหมือนกันโรงเรือนหมดเลย นี่ก็โรงเรือนครับ โรงเรือนหมด ทั้งหมดจะมีประมาณ40โรงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโรงเล็กก่อน ก็จะมืดนิดนึง มืดมากเลยแหละมืดนิดหรอกผมว่านะ นี่นะครับอันนี้เป็นโรงเรือนเล็กนะครับ จะมีประมาณ70ต้นต่อโรงเรือน ก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ ประมาณนั้นครับก็เดี๋ยว พี่ๆท่านใดสนใจก็ โทรมาหาผมแล้วกันโทรมาง่ายกว่าหรือไม่ก็แอดเฟซผมเลยเดี๋ยวผมจะ พิมพ์ที่อยู่กับเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ